แรดอยู่ไหนเอ่ย ถูกต้องครับ ยีราฟอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมาก
ดัง ดัง
แพะอยู่ไหนเอ
ดัง่
ย
ดัง
แพะอยู่ไหน
ดัง ดัง
เป็นเบอร์
ดัง
หนังบี
บี
แพะอยู่ไหนเอ่ยอาชี้แพะให้แม่ดูก่อน
บี
ติ๊กตอก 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 แพะอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 เออเก่งมากครับ จระเข้อยู่ไหนเอ่ย ถูกต้องครับ
ดัง
โลมาอยู่ไหนเอ่ย
ดัง
ถูกต้องครับ แมวอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 ถูกต้องครับ วัวอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 ถูกต้องครับ ลิงอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 ถูกต้องครับ หมูอยู่ไหนเอ่ย
ดัง ดัง
หมูอยู่ไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก